สวัสดีค่ะหมอยมอยและลาชีวิตต่างแดนนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ ดูว่าล่ากำลังทำอะไรค่ะ
ครับก็เป็นการทำความสะอาดเรดเบอรี่นะครับ เป็นครั้งที่สอง หลังจากที่ได้ใช้เครื่องนะครับ โดยภูมิปัญญาของคุณเซโปอาริโอนะครับ ก็ได้ผลิตเครื่องในการคัดแยกสิ่งที่ไม่ต้องการนะครับ อย่างเช่น เศษใบ เศษหญ้าเล็กๆน้อยๆนะครับ เศษอื่นไม่มีนะครับ เพราะว่าฟินแลนด์เนี่ยเป็นป่าที่สวยงามเป็นป่าที่สะอาดนะครับ
ก็จะมีเรดเบอรี่กับบลูเบอรี่ผสมกัน คัด ทีนี้คัดบลูเบอรี่ออกทีนี้
ครับก็ดูกันนะครับ ก็มาคัดมืออีกรอบหนึ่งเพราะว่าจะต้องส่งถึงผู้บริโภค
ใช่ค่ะ
สามารถที่จะรับประทานได้เลยนะครับ
เอาเอาลูกที่ยังไม่สุกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เอาแต่แดงๆ ถ้าแดงนี่คือสุกนะคะ อันนี้ง่ายค่ะ ง่าย แล้วก็ต้องถ้ามันอยู่แบบนี้ต้องเอาออกนะคะ เอาแยกจากกัน ถ้าเป็นพวงอย่างนี้ต้องแยกค่ะ แยกเป็นพวงออก ให้มันเป็นลูกใครลูกมันทำพิธีพิถันมากนะคะ ก็จะส่งถึงมือผู้บริโภค Isi suomalainen mitä teet kun ostaa tämä puolukka?
Siitä saapi tehtyä hilloja ja
หินเหรอ
tai sitten survosta,
อืมเขาจะเขาจะไปทำเป็นแยมทำกินเองนะพี่
puolukkasurvosta.
แล้วก็ทำแบบเอาไปตำไปตำละเอียด แล้วก็
Ja me,
หมักไว้กินตอน
me, mehua ja
หน้าหนาวอะไรอย่างนี้
puolukkapuuroja.
ครับ ก็ชัดเจนนะครับ หลังจากที่ทำสะอาดแล้วส่งลูกค้า ก็จะทำเป็นแยมนะครับทำเป็นแยมไว้สำหรับทานในหน้าหนาวและปีต่อไปนะนะครับ ก็อร่อยนะครับ อร่อย ก็อยากจะให้ดู
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
กระบวนการนะครับ ดูกระบวนการว่าก่อนที่ถึงมูลบริโภคนั้น เราพิถีพิถันอย่างไรบ้าง อ่าลาล่าหิวต่างแดนมีแพ็กเกจมานำเสนอนะครับ เป็นอะไรเอ่ย
ค่ะ อันนี้อร่อยค่ะ นี่แหละจะเป็นตัวนี้นะคะ
เอาเปิดดูหน่อยครับ
อันนี้คือแยมค่ะ
เยี่ยมครับ แพงไหมครับละล่ะ
ถ้าเป็นบ้านเราตกอยู่แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับ
นี่ค่ะ อร่อยมาก
ครับ ก็ประมาณสองยูโร
ใช่ค่ะ
สองยูโรนะครับ
นี่แหละเขาจะไปทำแบบนี้โรงงานส่งไปโรงงาน
ครับก็เป็นสั้นๆนะครับ ให้เห็นต่อเนื่องนะครับ ก็
เดี๋ยวลาล่าจะทำคลิปยาวอยู่ค่ะ เดี๋ยวให้มันได้เยอะๆก่อน
ครับครับ
อันนี้ยังไม่สุกดีไหม
อันนี้เป็น น้ำจิ้มนะครับดูให้ดู
อันนี้ทำส่ง
ล่วงหน้าครับ
ลูกค้าเฉยๆสองถัง
ครับสนใจก็
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ติดตามและล่าชีวิตต่างแดนด้วยนะครับ
ฝากคลิปด้วยนะคะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ